Ford Everest นะครับ ติดตั้งปุ่มกดสตาร์ท ตัวนี้จะมาพร้อมรีโมทสองตัวนะครับ รีโมท Smart Key จะมีให้สองตัว ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ที่ปุ่มกดนะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกก็สามารถกดปุ่มเปิดระบบไฟในรถนะครับ ระบบไฟต่างๆ กดอีกครั้งก็ดับนะครับ แต่ถ้าสตาร์ทนะครับ กดแช่เลย ตัวนี้เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กตรงรุ่น Ford Everest เลยนะครับ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับของเดิมนะครับ ตัวนี้จะจะดับเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะครับ กดแช่เลย ฟังก์ชันการใช้งานที่ที่รีโมทนะครับ ก็จะมีระบบล็อก manual กับล็อกออโต้นะครับ หรือล็อกออโต้ก็คือถ้าเราไม่กดล็อกเองเราเดินออกรถก็จะล็อกให้เราออโต้ แต่ถ้าเราล็อกเอง รถก็จะ ล็อกด้วย manual นะครับ เดินกลับเข้ามาแล้วก็ต้องปลดล็อกเอง ทีนี้ฟังก์ชันรีโมทนะครับ กดลดกระจก ได้เหมือนรีโมทเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดระบบ แคนบัส นะครับปลั๊กตรงรุ่น ก็สั่งงานได้เหมือนรีโมทเดิมนะครับ ลดกระจก หรือ เลื่อนกระจกขึ้นนะครับ สามารถสั่งด้วยรีโมทได้เลยนะครับ นี่ สตาร์ทนะครับ เราสามารถสตาร์ท ผ่านรีโมทได้เลยนะครับ การสตาร์ทผ่านรีโมทกดปุ่มเปิดท้ายค้างไว้นะครับ ประมาณ สามสี่ วิ ตอนนี้ระบบ รถก็สตาร์ทให้แล้วนะครับ สามารถกดดับด้วยรีโมทได้นะครับ ตลอดเวลานะครับ รุ่นนี้ บางครั้งเราสตาร์ทด้วยปุ่มนะครับ เราอาจจะสตาร์ทด้วยปุ่ม แต่อยากดับเครื่องด้วยรีโมท สามารถกดดับได้เลยนะครับ เปิดท้ายนะครับ เปิดท้ายไฟฟ้ากดปุ่มเปิดท้ายสองครั้ง ปิดนะครับ กดปุ่มเปิดท้ายสองครั้งเหมือนเดิมนะครับ ระบบเดิมทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ ล็อกคลายล็อกก็จะมีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ Everest นะครับ รุ่นนี้ถ้าใครสนใจติดตั้งนะครับ แบบปลั๊กตรงรุ่นติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง สี่ สอง ห้า เก้า สอง นะครับ NF ประดับยนต์นะครับ